เข้าสุดๆได้กี่คนวะไอ้แบบไอ้แก
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมใน GW วันนี้อยู่กับผมแก๊ปวาแบงค์บอลฟุกครับอ่ะ
อ้าว
แล้วก็อยู่กับฟุกนะครับ
ไหนฟูวะ
เฮ้ยมีมคุงอ่ะมาจากไหนออกมากูอัดโย
ออกไป
จำเป็นเว้ยออกออกออก เออเอาดิเอาดิ
เอาละครับการหลุดครั้งใหญ่ของคุณ
โอ้เตรียมเตรียมเตรียม
GGW อะ W นะโอ้โหเข้ามาครับโอ้
ไอ้เหี้ย
เข้ามาอย่างมาโอ้โห
อ้าวบีมคุงเข้าไม่ทันครับอดไปนะครับบีมคุงครับ
ผมหลุดเลยผมหลุด
ผมนี่แหลกเลย
ฮะ
ผมนี่หลุดแหละ
หลุดเลย
คุณแก๊ปครับแนะนำให้เปลี่ยนรหัสไฟฟ้า
ว่าจะเปลี่ยนอยู่ว่ายังไม่อนุญาตใช้เลยฮะกูก็ทัน
นะ
อุ้ยเครื่องกูค้าง
จริงกูขอแก๊ปอย่าเพิ่งดิกูขอไม่ เอาเข้ามา
กะหรี่ หลุดเลย
อัดไม่เนี่ยอัดไม่อัดวิดีโอไหม
ไม่ต้องตอบเลย
ไอ้เหี้ย
ต่อ
เหี้ย
เฮ้ยเพิ่งดิให้กูเข้าให้ได้ก่อน แก๊ปอย่าเพิ่งเขาดิ
เอ้ย
อีกเข้าดิ เข้าเลยเร็ว
เอออันนี้
เข้าแล้วครับโอ้โห
หนึ่งเข้าสุดท้ายนี่แหละ
เฮ้ยเซิร์ฟนี้ห้ามทุบบล็อกนะจำไว้
เข้าครับ โอ้โหฝนตกครับพี่แก๊ป
เฮ้ยทำไมกระตุกวะ
อัดแล้วครับอัดตั้งนานแล้วครับ
อัดอยู่ ไอ้
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
เซิร์ฟเต็มแล้วเอิร์ธเอ๋ย
เราเล่นเกมอื่น
โอเคครับไปยังครับคุณ
ถามอะไรก็
GGW
ไปสิครับเฮ้ย
โอ้ยตีกูทำไม
โอ้ยตีกูไหม
ทำไมกู
ไม่เป็นไร
มาจะ
แก๊ปครับผมขอไปก่อนได้ป่ะครับ
โหอันนี้ง่ายจะตาย
ขอไปก่อน ห้ามทุบบล็อกนะคำสั่ง
ห้ามดูบล็อกโอเค
ถ้าถูกบอกก็เป็นอะไร
ก็ผิดกฎไงอ้ายห่า
โอเค
ตอนนะ
เอ๋ย
ครับดูผมดูผม ดูผมนะครับดูผม
เดี๋ยว ดูวาซาซา
ต่อย
เอ้า
เอาวาซาซาโดนลงลาวาตายดื้อๆนะครับ
วาซาซา
เออ เด็กเลยครับ
ไอ้ต้อง
อย่าตีนะบอก
บันได
จะเข้ายังไงอะ
เฮ้ย มึงบ้าหรือเปล่า
ก็บอกว่าบันไดไอ้ฟุย
เอ้ยดูกเขาอ่ะ เอ้ย
อันนี้เซิร์ฟชื่ออะไรวะไม่ได้อ่าน
เอ้ ยเป็นไงเขาแล้ว
ก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าอยู่ในเซิร์ฟอะไร
คุณ เอ้ยคุณแก๊ปครับไปก่อนเลยครับ
ไปแบบกินเกียนอะ
แก๊ป มานะครับเอ้ยกูผ่านแล้วแก๊ป
โอ้ย
กูผ่านแล้ว
มันบิน
ไม่ยังไม่บิน
บินได้ที่ไหน
เย้ผ่านแล้วครับผม
เดี๋ยววานอย่าเพิ่งเปิดกล่อง
นี่ครับผมผ่านแล้ว
เอ้ยโอ้โหใคร speed กูวะ
เอ้ยไปเลย
speed อินเทอร์เน็ตเลยกูเนี่ย
กูนี่แหละ
ผมครับ
อ้าตาย
วาคนแรกครับ
เยี่ยชิบหาย
คุณแก๊ปครับคุณแก๊ปผมวาคนแรกเข้าได้ผ่านได้
ในนั้นมีอะไรบ้างวะแกเอ้ย
มีดาบ
เงี้ยว
ได้หิน
เฮ้ย
เอ็นชายครับ
ไม่ตีกูไว้กูนะ
เฮ้ยเราต้องกดเขาบอกห้ามสูบบล็อกแต่ไม่ได้บอกห้ามเสกบล็อก
ไอ้ดักเฮ้ยเสกเลยเสกเลยเสกเลย
อย่าโกงนี่แก๊ปอย่าโกงนี่
มันไปกันไม่ได้
กูไปได้คนเดียวทำไมกูไปได้พวกมึงกล้ากันเองหรือเปล่า
เออกูกล้า
เฮ้ย ใครตีวะ
และดูเครื่องอะไรดูเครื่องไอ้แบงค์นี้แบงค์แม่งกระโดดยากกันนั่นน่ะ
ไม่ได้กระโดดยากหรอก มีแต่คนตี
ตายเลย
อ่ะ กูแหลกแล้ว
เฮ้ยเอ้ยได้แล้ว speed อินเทอร์เน็ต
ตาย
ผมจะตีคุณเอง
ยาไอ้ว่า ออกไป
นะครับ
ถูกปะ
speed อินเทอร์เน็ตจ้า เย
เย่อ่ย่าเพิ่งรอเพื่อนกัน
รอ ที่เหลือรอที่เหลือรอที่เหลือแต่ก็จะ stop ไปตอนที่พวกมันผ่านกันมาได้นะฮะ
เยี่ยม
อ้าวต่อเลยพวกมันก็ผ่านกันมาหมดนะโดยการใช้น้ำยาไฟนะ
โอเคครับผม
นี่ด้านเขาวงกตนะไอ้คนเดียวเลย
เฮ้ย มีของอะไรหรอ
เฮ้ยแยกกันไปคนละทางนะ ใครหาทางโอ้ทางตันเฮ้ยซ้าย
โอเคครับเจอสปอนไอ
ทางขวาตัน
โอเคครับผมตอนนี้ผมกำลังจะผ่าน
What?
โอเคครับผมทางตันนะครับ โอเคนะครับ ผมผ่านแล้วผมผ่านแล้วครับ ผมผ่านแล้วนะครับทุกคน
ไอ้เหี้ยว่ามันเมฟเกินไปไหน
ผมกดชิปอยู่นะครับ โอเคครับ มาตามชื่อผมนะครับ นี่นะครับ คุณแก๊ปมาทายผม
คุณวาหน้าตาดี และไอ้นี่ใครทุบเขาบอกห้ามทุบบล็อกใครทุบ
แล้วแม่งนะ
คนครับมานี่เร็ว
มาจากไหน
กูหาไอ้เหี้ยอยู่คนละฝั่งกับกูเลย
ถ้างั้นผมไปนะครับโอ้โหเรียกว่ามันโหดร้ายจริง
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ทางนี้ทางตันดีกว่า
แต่แล้วอ้าว
โอเค เย้
เย่
เย้ไปต่อ
กูมาแล้วคนที่สอง
เดี๋ยวไอ้มันยังมาครบนะ
ช่างแม่ง
นี่
ต่อไปนะครับ ขอก็คือการกระโดดเหยียบกระบองเพชรนะครับ
โอ้พระเจ้าให้พ่อมึงเล่นไหมเดี๋ยวปิดหมอนก่อน
ผมง่ายจะตาย
ครับ
เดี๋ยวเลือดไม่จิน
เฮ้ยปะไปตอนเช้าหน่อยเลยไหม
คือต้องบอกว่าปรับไม่ปวดดิ
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอไปก่อนดิผม คุณแก๊ปผมเดี๋ยว
กระโดดไปดิ
ผมโปรยก่อน
เฮ้ยมีรถบ้างนั่นด้วยเว้ย
เอ้า โอเคนะครับ ผมรู้เทคนิคแล้วครับจบนะครับ
ง่ายจะตาย
speed อินเทอร์เน็ตเฮ้ยได้แล้ว speed อินเทอร์เน็ตเว้ย กูจะกระโดดกันเหยียบกระบองเพชรเอ้ยได้แล้วไอ้สัตว์เอ้ย
โอเคครับผมได้แล้วครับ
เฮ้ยม
เอา
ันเหยียบแล้วมันหล่นว่ะไอ้สัส
ผมได้
ตกรัวๆหน้าน้องวาเราโหดอ้าวน้องวาก็ตะโดนเหมือนกูอะ
โอ้ย ผมโกงนะครับ
เรามีวิธีง่ายกว่านั้นอีก
เอ้ยเขาหาถูกบล็อกไอ้บอล
มึงสร้างเอ้ยบอลมันกูบอกไว้
เอ้ยบอลมึงทุบบล็อกทำไมจะไปกันไง
เฮ้ย กูรู้วิธีแล้วไอ้สัตว์
ดู
ขุดกระบองเพชร
เฮ้ย
ขุดกระบองเพชร
อ้าวใครตีกูตายอ่ะ
ไอ้บอสไอ้เหี้ยห้าม
ไอ้เหี้ยบอลแม่ง
ไอ้เหี้ย
ทุบ
ทุบบล็อกไอ้บอลแม่งเอาบล็อกมาต่อดูดิโคตรโกงเลย
เฮ้ยเหี้ยกูมา
อ่ะ โกดเขาห้ามทุบบล็อกไอ้เหี้ยนี่บ้าทุบไปคืน
กูรู้นะแก๊ปทำงานถึงผ่าน
ทำไม
อย่างคุณง่ายอ่ะ โอเคผมมีรางมีรถไฟสองอัน
เอ้ย คืน ให้เขาเดี๋ยวเอ้ยเราต่อบล็อกที่เราไปนะเราไปตรงบล็อกไอ้
มีรถไฟอยู่สองอันครับคุณแก๊ป รถไฟสองอัน
นี่ก็ต้องผัดกันไปดิ
เดี๋ยวผมไปก่อน
เหี้ยใครฆ่ากูตายวะ
บายานี่ก่อน
อย่าไปย้ายผมด้วย
อ้าวเฮ้ยเตียงมีแค่สองเตียงเหรออ๋อแต่ไม่ต้อง save อ่ะ
อ๋อผมรู้แล้วคุณแก๊ปผมรู้แล้ว
เฮ้ยมานอนไอ้ อ๋อไอเดี๋ยวเสกเตียงให้พวกมัน
ไอ้สัตว์กูไอ้เหี้ยใครตีกูตายกูมาเริ่มจุดสตาร์ทใหม่เลย
อ้าว
แม่งช่วยตีก่อนเว้ย
พวกมึงไงเฮียโกงกัน
กูไม่ได้โกงนะ
ไอ้แกแม่ง
กูมีวิธีมึงดูมึงเห็นบล็อกนั้นป่ะเนี่ยเดี๋ยวกูทำให้ดูแก๊ป เนี่ย แก๊ปเงี้ยบล็อกเงี้ยแล้วก็กระโดด
ไอ้เต้ยแล้วใบกูอะ
ไปแล้วมันจะผ่านเอง
เดี๋ยวกูเสกเตียงก่อนเตียงมันไม่พอ
ตารางสอนอะ เต้ยแล้วตารางสอนกูอะ
ตอนเช้าอยู่
จะปรับ
ปรับเลย
เดี๋ยวแม่งจะได้เกิดกันตรงนี้จะได้ไม่ต้องเกิดไกล
ถ้าตาผมตกครับ
ตก
ไอ้แก๊ปบินมาให้กูมาเอามา
เดี๋ยวผมทำเอง
แก๊ปไอ้เต้ยแล้วตารางสอนกูอะ
อ้าว